สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สะใภ้นอร์เวย์ byjoyfamily นะคะ นี้จอยมาเตรียมผัดไส้ปอเปี๊ยะ วันนี้ว่าจะพันสัก 1,000 ชิ้นนะคะ ผัดประมาณ 4-5 หม้อค่ะทุกคน ผัดเสร็จก็จะยกไปห่อที่บ้านนะคะ เดี๋ยวให้น้องโซเฟียช่วย เดี๋ยวมาดูกันว่าจอยเตรียมอะไรบ้างนะคะ จอยก็จะผัดไส้วันนี้ผัดไส้ไก่1หม้อ แล้วก็ไส้เนื้อนะคะ มีผักก็มีเนี่ยค่ะกะหล่ำปลี แล้วก็มีแครอทนะคะ แค่นี้นะคะ ผักแค่2อย่างเนาะ อันนี้ก็จะพิเศษหน่อยก็คือทำเยอะมากนะคะ ผัดจนกล้ามขึ้นเลยนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ทุกคนปอเปี๊ยะไว้เยอะหน่อยนะคะ เพราะปอเปี๊ยะก็เป็นอาหารเมนูหลักของร้านจอยเลยนะคะ ก็จะทำไว้เยอะหน่อยอาหารอย่างอื่นก็ เพราะว่าปอเปี๊ยะมันใช้เวลาใช้แบบ ขั้นตอนเยอะนะคะ ทุกคนเผื่อจะทำออกมาแต่ละชิ้นได้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบเตรียมไว้เตรียมทอดไส้แล้วก็ห่อแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปแช่แข็งไว้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูว่าจะเยอะขนาดไหนนะคะ เส้นก็แช่มาแล้วนะคะ แช่มาจากบ้านแล้วก็ตัดให้เรียบร้อยตัดเป็นแบบสั้นๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ใส่น้ำมันหอยลงไป ใส่ผักลงไปค่ะ หม้อหนึ่งนี้ใช้กะหล่ำปีสักหัวหนึ่งก็พอนะคะทุกคน ถ้าใช้กะหล่ำปีเยอะมันจะเป็นน้ำค่ะ เราจะพยายามผัดไส้ให้แห้งๆ เพราะว่าถ้าเกิดผัดไส้ไม่แห้งทำให้ปอเปี๊ยะอมน้ำมันได้นะคะ เวลาไปทอดเนาะ บางคนอาจจะแบบว่าสงสัยว่าทำไมจอยไม่ชิมเลยทำอาหารไม่ชิมเลยจอยจะทำแบบมันชินแล้วค่ะทุกคนคือเราทำปริมาณเท่าๆกันเกือบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนมันก็เลยแบบไม่ต้องจำเป็นต้องมาชิมเรารู้รสชาติว่าเราจะเอารสชาติไหนแล้วนะคะ มันเป็นมาตรฐานแล้วอะ สุกแล้วได้แล้วหนึ่งหม้อ เอามาพักไว้ในภาชนะที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ โอ้ดูไก่ เนื้อไก่แน่นๆเลยค่ะ นี่จ้าได้แล้วหนึ่งหม้อนะคะ เดี๋ยวพักไว้ หม้อที่3เสร็จแล้ว ใครกินปอเปี๊ยะร้านนี้รับรอง ไม่ขาดทุนเพราะเนื้อแน่นๆ ล้นแล้วค่ะทุกคนล้นแล้ว จะใส่หมดไหมเนี่ย หม้อที่4เสร็จแล้วจ้า ไปคอยดูกันว่า4หม้อนี้จะห่อได้เท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วจ้าทุกคน ไส้ปอเปี๊ยะ4หม้อ เดี๋ยวขนขึ้นรถแล้วก็เอากลับบ้านไปห่อที่บ้านกันเลยนะคะทุกคนมาเตรียมตัวเริ่มห่อกันเลย ตอนนี้เวลา 5:20 น.มาดูกันว่าเนี่ยจะเสร็จกี่โมงกี่ทุ่มกี่ยามนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ว่าเราจะห่อเสร็จกี่โมงกี่ยามเนี่ย ไหนโชว์สิ โอ้สวยมาก หนูวางตรงนู้นก็ได้หรอกนะเนี่ยวางตรงนี้ค่ะ คนที่ไม่เคยทำก็จะปวดแขนหน่อยนะ ระหว่างพักให้ไส้ปอเปี๊ยะเย็นเราดูหนังจบไปหนึ่งเรื่องแล้วลูกนะ <laughs> สนุกมาก ลุ้นจนปวดคอไปหมด ดูของน้องโซเฟียกับของแม่ ใกล้เคียงกันมาก น้องโซเฟียเก่งมากๆเลยลูก วันนี้หนูทำตั้งแต่ ทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะลูกหนูเนาะ หนูเหนื่อยหนูก็หยุดนะ ช่วยแม่นิดๆหน่อยๆแม่ก็ดีใจแล้ว ผ่านไปแล้วครึ่งทางค่ะทุกคนได้อย่างนี้เลยค่ะ เหลืออีก2ถาดไส้เหลืออีก2ถาดเดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปเก็บไว้ที่รถขายอาหารก่อน เดี๋ยวกลับมาห่อกันต่อนะคะทุกคน ได้ขนาดนี้เลย ที่จอยทำเยอะๆไว้อย่างเงี้ยเพราะว่า ถ้ามีงาน ตลาดนัดงานคอนเสิร์ตงานอะไรอย่างเงี้ยถ้าเมืองไทยก็เรียกว่างานอีเวนต์ตรงนู้นตรงนี้นะคะ มันก็จะแบบว่า เราจะไม่มีเวลามานั่งห่อค่ะทุกคนมันจะยุ่งค่ะถ้าเกิดเรามีปอเปี๊ยะห่อเสร็จแล้วอะ มันก็จะง่ายทำอย่างอื่นก็ทำไว้เสร็จก็ตักตักตักขายเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องมานั่งแบบ วนไปวนมาห่อปอเปี๊ยะด้วยขายด้วยมันเหนื่อยค่ะทุกคนถ้าคนเยอะๆเนาะ น้องโซเฟียช่วยห่อได้ไป40กว่าชิ้น นางจามชิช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 อยู่ตลอดเวลาก็เลย บอกหยุดเถอะลูก แพ้อะไรก็ไม่รู้แพ้เกสรดอกไม้เปล่า จะไปนั่งห่อที่ทำงานมันแบบมันนานนะคะเดี๋ยวน้องอยู่คนเดียวเนาะ ก็เลยมานั่งอยู่มาอยู่ห่อที่บ้านดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่า ถ้าห่อที่ทำงานเราก็ต้อง ขนไปขนมาอยู่ดีก็ต้องขนมาเก็บที่บ้านอยู่ดีค่ะวันนี้ให้น้องโซเฟียทำกับข้าวให้กินนะเนี่ยไม่มีเวลาทำกับข้าวเลยอากาศข้างนอกดีมากเลยค่ะทุกคนวันนี้ไม่มีเวลาไปนั่งคูสดใสข้างนอกเลยอะ ปกติถ้าอากาศดีๆจะไปนั่งเล่นข้างนอกระเบียงบ้านนะคะ โอ้ยวันนี้แม่ค้าทรหดมาก ห่อตั้งแต่5 โมงเย็น กินข้าวกินอะไรด้วยตอนนี้เหลือ5 นาทีจะ4 ทุ่มค่ะทุกคน โอ้ ดูดิทุกคนเผื่อจะได้ปอเปี๊ยะแต่ละชิ้นไปขายให้ลูกค้ากินเนี่ย แบบ ขั้นตอนเยอะมากนะคะทุกคนเนี่ยห่อเสร็จไม่ใช่จะเสร็จนะคะห่อเสร็จก็ต้องมาใส่ถุงแล้วก็ไปแช่ช่องแข็งด้วยนะคะทุกคน แบบรู้สึกแบบเมื่อยๆเมื่อกี้ให้น้องโซเฟียมานวดหลังให้ เดี๋ยว ห่อเสร็จเดี๋ยวมานับดูว่าได้เท่าไหร่นะคะได้กี่ชิ้นวันนี้นะคะ มันคงได้ไม่ถึงพันหรอกว่าเพราะว่า มันแค่4หม้อนะคะ คงโอ้ยพอดีเป๊ะเลย อันนี้ก็ชิ้นสุดท้ายไม่ต้องเปิดชิ้นใหม่อันนี้ก็ นี่ค่ะ ชิ้นสุดท้ายพอดีหมดเกลี้ยงเลย งานหนักค่ะทุกคน เนี่ยทำเสร็จก็ไม่ใช่เดี๋ยวจะไปล้างอุปกรณ์อีกค่ะทุกคน เป็นแบบนี้ทุกวัน ต้องรักนะคะต้องรักในอาชีพที่เราทำต้องรักในสิ่งที่ เราทำทุกๆอย่างนะคะถึงจะอยู่ได้ ถุงหมดอันนี้เดี๋ยวใส่ไว้ในนี้เดี๋ยวเอาไปใส่ถุง เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอาถุงที่รถขายอาหารมาใส่ เพราะว่าจอยลืม เสร็จแล้ว ก็เก็บไปล้างเนี่ยค่ะ ได้ขนาดอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะก็เป็นชีวิตของแม่ค้าเนาะ เป็นความสุขของแม่ค้านะคะคือแบบมีงานทำดีกว่าไม่มีงานทำนะคะ สำหรับคลิปนี้จอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ